เราบินสายการบินไทยนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมขอไม่รีวิวนะครับ ผมบอกเป็นคร่าวๆว่าผมได้ราคาประมาณ สองหมื่น ปลายๆ ถ้าเพื่อนๆได้ราคาประมาณไหนก็จะขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ขึ้นอยู่กับบัตรเครดิต ขึ้นอยู่กับการจองล่วงหน้านานขนาดไหน อันนี้ผมขอไม่รีวิวนะ ซึ่งการบินไทยเนี่ยก็บินตรงเวลาได้ตามมาตรฐานของการบินไทยเลยเครื่องนั่งสบายมีจอให้ดู รอบนี้เราลอง request อาหารนะครับ ปกติเราบินมาเนี่ยเราจะไม่ได้ request อาหารนะ แต่ว่าเพื่อนๆลองเลือก request อาหารได้ มันจะ request อาหารตอนเลือกที่นั่งแหละ เราเลือกเป็นอาหารซีฟู้ดทั้งขาไปแล้วก็ขากลับอร่อยตามมาตรฐานการบินไทยนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องสนามบินนะครับ ที่ Nagoya เนี่ยเขาใช้ชื่อสนามบินว่าชูบุเซ็นทรัลอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตเป็นสนามบินใหญ่นะครับ มี terminal หลักๆอยู่สอง terminal คือ terminal หนึ่งกับ terminal สอง พวกร้านอาหารหลักๆ ร้านขายของฝากหลักๆ การบินไทยก็บินลงที่ terminal หนึ่งนะครับ ผมก็ถือโอกาสมาเดินเล่นที่ชูบุเซ็นทรัลนี่แหละ ก็เลยจองมานอนที่โรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบินเลย อย่าเรียกว่าใกล้เลยอยู่ในสนามบินเลยนะครับ จะได้มีเวลาเดินในสนามบินเนี่ยแบบจุใจหน่อย พูดถึงรถไฟเข้าเมือง รถไฟเข้าเมืองจากสนามบินไปที่เมือง Nagoya เนี่ยไม่มี เจ อาร์ นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆซื้อ เจ อาร์ Pass มายังใช้ไม่ได้นะครับ จะต้องนั่งรถไฟเอกชนที่ชื่อเมนเทสึนะ ตั๋วของเมนเทสึเนี่ยมี สอง ประเภทก็คือประเภทธรรมดากับประเภท First Class ประเภทธรรมดา แปดร้อยเก้าสิบ เยน ถ้าประเภท First Class เนี่ยบวกอีก สองร้อยหกสิบ เยน เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เยน แนะนำเพื่อนๆนะจอง First Class ไปเลยนะครับ ขาที่ผมนั่งจากสนามบินเข้าเมืองตอนวันมาถึงอะตู้ non reserve ตู้ที่ไม่ใช่ First Class ครับไม่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นใครไม่ได้เลือก First Class ขาเข้าไปเนี่ยก็ยังมีที่นั่งแหละ แต่ขากลับที่ผมนั่งกลับมาเนี่ยผมกลับมาช่วงเย็นจาก Nagoya มาที่สนามบินตู้ non reserve เต็มจนมีคนยืนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยในการมีที่นั่งนั่งสบายไม่ต้องไปยืนไม่ต้องไปเสี่ยงนะเพื่อนๆจอง First Class ไปเลยแพงกว่ากัน สองร้อย กว่าเยนเอง